สบายดี ทุกผู้ทุกคน วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับกรม ช่องกรม ชาแนล อีกแล้ว มื้อนี้ก็มาเปิดกล้องอยู่ในท่งไฮ่ท่งนา เปิดกล้องอยู่ในท่งไฮ่ท่งนาก็มีแต่ป่า นี่เบิ่งนาข้าวเพิ่น มีแต่ป่า <laughs> มีต้นหยัง เพิ่นเอิ้นต้นอีหยังนี่ โอ้ย ขึ้นนั้นแน่นตึบเลย มื้อนี้ก็สิพาเลาะพาเที่ยวเบิ่งตามท่งไฮ่ท่งนาแน่เนาะ มื้อนี้เนาะ เบิ่งท่งไฮ่ท่งนาเพิ่นแน่จักหน่อย ไปเบิ่ง นี่เบิ่งนาข้าวเพิ่น แม่นนาข้าวหรือนาป่าไม้นี่ เฮ็ดจั่งใดเอา <laughs> นี่แม่นนาข้าวหรือนาป่าไม้นี่ เบิ่งเอา เบิ่งเอา เฮ็ดนาก็ยากแล้ว นาโนนมันฝนบ่ดี คันฝนบ่ดีอีหลีก็บ่ได้กินแล้ว อดข้าวแล้วปีนี้ คันแล้งอีกก็เรียบร้อยละบัดนี้ คันแล้งมาอีกก็แม่นหมดละบัดนี้ ลำบาก ญาติโยมก็ลำบาก เพื่อสิได้กินข้าวนี่ โอ้ย เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ยาก คันปีใดฝนดีก็ไคแน่ พอได้ปลดหนี้ปลดสินเขาแน่ ได้ค่าปุ๋ยค่ารถ ค่ารถค่าปุ๋ยแน่ ปีใดบ่มีก็ โอ้ ฝนบ่ดีก็ ที่ไสสิค่ารถ ไสสิค่าเกี่ยว ค่าไถ ค่าเกี่ยว โอ้ หลายอย่าง ลำบาก ชาวไร่ ชาวไร่ชาวนา ชาวไร่พอว่าอยู่ แต่ชาวนาที่มันลำบากแฮง ชาวไร่เพิ่นปลูกไว้หยังก็ ปลูกไม้ปลูกหยังไว้ก็ยังดีอยู่ แต่ชาวนานี่ติ เฮ็ดจั่งใดเอา โอ้ มีแต่หลุมกะปูทั้งนั้นเลย <laughs> โอ้ โอ้ย เต็ม ฮอยเขาขุดกะปูกัน สมัยเดี๋ยวนี้ กะปูก็มีราคา ปูก็มีราคา สมัยเดี๋ยวนี้ นี่เบิ่งติล่ะ แต่ก่อนมันบ่เป็นจั่งซี้เด้อนี่ ขนาดอยู่ใกล้วัดใกล้วานี่ ยังบ่เคยออกมา เดี๋ยวนี้เปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว ก็สิจำหยังก็สิบ่ได้ล่ะ มันดอกสะแบง ต้นสะแบง ต้นสะแบง ดอกสะแบง โอ้ย ย้อนแสง ไป สิพาเลาะพาเที่ยวเบิ่ง พาเลาะพาเที่ยวไปเรื่อยๆ เที่ยวเบิ่ง โดนๆ นานๆ ทีสิได้ออกมา บ่แม่นนานทีแล้ว บ่เคยมาเหยียบดอกหม่องนี้นี่ มาอยู่นี่จักปีละ มาอยู่นี่ 18 ละ 18 ปีละ คือได้ย่างมาเหยียบดอกแถวนี่ กำลังมื้อนี้ละเลาะเบิ่ง หาเลาะเบิ่งแหน่ อากาศมันครึ้มๆ มันบ่ค่อยฮ้อน แดดบ่ฮ้อน อากาศมันครึ้มๆ ย่างเลาะเบิ่งแหน่จักหน่อย โอ้ หยังสระเพิ่นบ่หม่องนี้ ไปเบิ่งก่อน แม่นสระเพิ่นบ่ สระหรือจั่งใดแถวนี้ โอ้ บ่แม่น เพิ่นขุดเพิ่นท่งไฮ่ท่งนาเพิ่นตั๊วนี่ ขุดเป็น โอ้ คันนานั่นเฮ็ดดีเด้นี่ โอ้ มีสระน้อย เฮ็ดปลูกไว้นะ ไว้เลี้ยงปลา เลี้ยงปลา เลี้ยงปลา ไสเพิ่นว่ามีสระแถวนี้ อยู่หม่องใด มีสระมีหยังอยู่แถวนี้ สระนี่ สระนี่สิหยัง สิมีน้ำหยัง มันเฮ็ดไร่นาสวนผสม โอ้ บ่บำรุงเอาหยังสิได้ บ่ถากบ่ถางให้มันแปน ไว้แต่ต้นไม้ให้แต่หญ้าขึ้น มันก็เหยียบกันหมดแล้ว เอ้ยเนาะ สระ บ่มีสระนะแถวนี้ หนองเก่าเพิ่นอยู่ โอ้ย สร้างเก่าเพิ่นหม่องใด โอ้ นี่ มีน้ำอยู่หน่อยหนึ่ง พอก็เจาะนี่ โอ้ มีปลาหลายบ่นี่ น้ำขุ่นๆ ปลาสิมีแต่ปลาเข็งละ ปลาหมอ ปลาหมอน้อย โอ้ หญ้าแฝก ปลูกหญ้าแฝก นี่คือกัน กันดินไหล ปลูกหญ้าแฝกนี่ดี รอบริม นี่ โอ้ สิแห้งถิ่มหมดแล้วนี่ เจ้าของบ่มาใกล้บ่นี่ แห้งถิ่มหมดแล้วนี่ เจ้าของไปไสบ่มาใกล้ ไป เลาะไปทางพุ้นอีก เป็นชาวนาก็ลำบากจั่งซี้ละ บ่ได้หว่านข้าวบ่หั่น แถวนี้คือบ่มีข้าว สงสัยสิบ่ได้หว่าน หรือว่าน้ำมันท่วม ป่ามงป่าไม้เพิ่นเฮ็ดไร่นาสวนผสมเพิ่น ปลูกกล้วยปลูกหยังก็บ่งามเนาะ เพิ่นบ่ถากบ่ถางให้มันแปนแหน่ ถากแถงให้มันแปนนั้นก็สิขึ้นงามอยู่ พวกต้นไม้ต้นหยังก็ได้ พวกขิงพวกข่าก็ได้ เบิ่งแต่ต้นพร้าวก็ยังปลูกไว้ก็ตาย บ่มีน้ำหด ได้น้ำหดก็สิดีอยู่นี่ เบิ่งดิ เหี่ยวแห้งตายหมดล่ะ เหี่ยวแห้งแล้ว บ่มีน้ำหด พร้าว เสากระท่อม สิยกกระท่อมอยู่นี่บ่ ยกกระท่อมอยู่นี่ก็ดีเด้ ม่วนๆ มันใหญ่ส่ำนี่แหละ บ่เป็นหยังแล้ว พร้าว สำคัญได้ปลูกใหม่ติ เลาะเบิ่งเลาะชม เลาะเบิ่งเลาะชมกันต่อไปเรื่อยๆ เที่ยวพาชมกัน โอ้ ได้ฝุ่น ได้ฝุ่นได้ปุ๋ยใส่ไฮ่ใส่นาคักเลย ผูกงัวผูกควายใส่สบายนี่ฝุ่น ใส่นาสวนผสม เฮ็ดหลักมันก็บ่ได้คือว่านั่นล่ะ ถิ่มปล่อยปละละเลยมันก็บ่ได้ คันบ่รักษาเอา เฮ็ดเอาอีหลี มันบ่มีน้ำเนาะ คันมีน้ำมันก็สิบ่ให้อยู่จั่งซี้ดอกหวา สิมีปั๊มมีไดมาใส่หดนี่ล่ะ ต้องขุดสระใหญ่ไว้สระหนึ่ง เพื่อพักน้ำไว้ มีน้ำพักไว้ ได้หดได้ นี่มันก็ดีไปอย่างหนึ่ง เอ๊ะ กำลังเห็นต้นบก โอ้ย หลายปีแล้ว บ่เคยเห็นต้นบก ไปเบิ่งต้นบก โอ้ บวชต้นบกกันบ่นี่ บวชต้นบก โอ้ นก มันสิไข่อยู่นี่ละ คือนก นกขาบ นกขาบ โอ้ หางว่าว บ่แม่นว่าสิบวชหางว่าว หางว่าว หางว่าวยังคือมากองอยู่นี่บัดนี้ หางว่าวหลวงพ่อบ่ หลวงพ่อเพิ่นแล่นว่าว โอ้ เบิ่งไฮ่มันมัน แห้งเหี่ยวตายหมด มันก็ได้ มีฝน ฝนบ่ลง ฝนบ่ลงให้ โอ้ ว่าแต่ปลูกมันบ่แม่น โอ้ สวนมันเพิ่นอยู่ทางพุ้น พุ้น สวนมันเพิ่นอยู่ทางพุ้น ตัวนี้เพิ่นไถไว้ซื่อๆ ไถถิ่มไว้ ไถว่าสิปลูกแล้วคืน บ่ได้ปลูก หน้านั้นเอาปลามาปล่อยสบายแล้ว ขุดสระใหญ่ๆ ไว้หน่วยหนึ่งเนาะ สระใหญ่ไว้หน่วยหนึ่ง ปลาลงมานี่ เวลาน้ำบกก็สิไหลเข้าไปอยู่สระ ต้นสะแบง ต้นสะแบงน้อย บ่ได้กินดอกกล้วย บ่ได้กินยอดดอก บ่งาม เบิ่งมันเพิ่นจักหน่อยก่อนเนาะ เบิ่งมันจักหน่อย สวนมัน ไปเพิ่นเบิ่ง โอ้ย ยังสิบ่ได้เนาะมัน สิได้ถอนได้หยังบ่ล่ะนี่ นี่ตายถิ่มแล้ว ตายหมดแล้ว เหี่ยวละ บ่มีฝนลงมาให้ เหี่ยวแล้ว เหี่ยวแล้ว มีฝนลงมา ฉีดยาบำรุงแหน่ ก็สิงามอยู่ สิได้ผลอยู่ดอก แต่ฝนบ่มาให้ติ ฝนรินๆ พอซุ่มๆ นี่ พอซุ่มๆ รินนี่ก็ โอ้ ขึ้นปานหยังล่ะบัดนี้ เอาฝุ่นมาใส่ เพิ่นกินแหน่หยังแหน่ โอ้ ขึ้นแล้ว มันขึ้นแล้ว คันมีน้ำซุ่มๆ มีปุ๋ยมีหยังใส่ เบิ่ง โอ้ย สิพอได้ถอนบ่น้อ แค่นี้ก่อนเนาะ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อน ขอให้อยู่ดีมีแฮง ทุกผู้ทุกคน อย่าเจ็บอย่าจน ให้มีแต่ความโชคดีมีชัย ร่ำรวย ร่ำรวย โรคภัยไข้เจ็บก็อย่าได้มาเบียดเบียนทุกผู้ทุกคนเด้อ ทั้งเอฟซีทั้งหลาย ทั้งผู้เบิ่งผู้ชม ทั้งในประเทศและนอกประเทศ ก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืน อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย ร่ำรวยกันทุกคนเด้อ